สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมกับช่อง Kruchoo ของเรานะครับผมช่องของเราจะนำข่าวสารดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำแล้วก็อัปเดตอยู่สม่ำเสมอนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสที่2สำหรับผู้ที่รับสิทธิ์ไปแล้วในเฟสแรกนะครับถ้าสมมุติว่าอยากได้ในเฟสที่2อีกนะครับมีเพียงเงื่อนไขเดียวที่ต้องทำเลยนะครับผมนั่นก็คือจะต้องใช้เงิน 3,000 บาทในเฟสแรกนะครับให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เงิน 3,000 บาทหมดก่อนวันที่ 31 ธันวาคมหรือก่อนจะปิดเฟสแรกนะครับผมจะมีปุ่มยืนยันเพื่อให้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2ต่อไปครับผมโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาลงทะเบียนหรือว่าไปแย่งลงทะเบียนกับใครอีกแล้วนะครับผมจะมีปุ่มให้กดเข้าร่วมโครงการในเฟสที่2โดยอัตโนมัติเลยครับผม ดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่ได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกไปแล้วนะครับถ้าอยากจะได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่2นะครับก็ให้รีบวางแผนการใช้เงินดีๆนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไม่หมดนะครับอาจจะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ต้องไปทำการลงทะเบียน แย่งกับคนอื่นในเฟสที่2อีกทีนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการไปแย่งลงทะเบียนนะครับก็ให้รีบใช้สิทธิ์ 3,000 บาทให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการทราบข่าวสารอัปเดตต่างๆโครงการต่างๆนะครับที่จะมาช่วยเพื่อนๆนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทำการกดติดตามกด Subscribe ช่องเราได้เลยนะครับผมทางช่องนะครับจะนำข่าวสารดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำอยู่เสมอเลยครับผมขอบคุณครับ